บ้านหลังนี้ใช่ไหม ที่เราจะต้องทำความสะอาด
มันใหญ่โตยิ่งนัก
พวกเราเตรียมอาวุธเหมือนบุกค่ายบางระจันเลยท่าน ยอดมาก แต่ว่าตอนนี้มันร้อนยิ่งนัก พวกเรามาจากบ้านนอกต้องเข้าไป ท่านเข้าไปได้แล้ว เข้าไปเลยท่าน ระวังรถนะ ท่านระวังรถ รองเท้าผมก็ไม่ใส่มา โอ้ย ร้อน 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 พร้อมหรือยัง
พร้อมเสมอ
พร้อมเพื่ออะไรหรือ
ค่าขนมช่วงปิดเทอม
ถ้าพร้อมแล้วเราก็
ลุย
จะหัวเราะเป็นหนังจีนทำไมวะ
แม่ น้องว่ามันสะอาดแล้วนะ
ใช้อะไรดู เอมใช้อะไรวัดว่ามันสะอาด ของแบบนี้มันดูด้วยตาเปล่าไม่ได้
ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์หรือ
ใช้กล้องจุลทรรศน์วัดบ้าบอของมันกล้อง ไป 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 ไป
พร้อม พร้อม พร้อม
เฮ้ย ลงมาทำสิ ลงมาเล่นขึ้นทำไม ลงมา
เฮ้ย ขี้โกงว่ะ นี่เรารับจ็อบกันเสร็จแล้ว ค่าขนมเราก็จะได้แล้ว
แต่พี่ว่าพี่มีตัวประกันนะ <laughs> พี่จะมาเรียกค่าไถ่ดีไหม ความคิดชั่วร้าย
น้องว่า ค่าไถ่ก็คงจะไม่ได้ ค่ารับจ็อบก็คงจะไม่ได้ ค่าขนมของเราก็คงจะไม่ได้
น่าจะไม่ได้ ก็จะไม่ได้บ้านด้วย
น่ารักจังเลย ชื่ออะไรอลิเชียชื่ออะไร
ทำไมสิอะไรนะ
อลิเชียชื่ออะไรคะ
บ้าแล้วถามไมถามว่าน้องเขาชื่ออะไรนะ
อลิเชีย
แล้วไปเรียกชื่อน้องก็ตอบด้วยไงถามใหม่สิถามใหม่
อลิเชียชื่ออะไรคะ
ก็ไม่ตอบนี่ดูพี่เป็นตัวอย่างดูไว้ พี่เรียกใครปุ๊บเขาต้องตอบปั๊บเรียกปุ๊บเขาตอบปั๊บเลยเพราะเขารู้จักพี่เดี๋ยวดูเป็นตัวอย่างนะดูไว้ดู ชื่ออะไรลูก ลูกชื่ออะไร ข้าว่าเขาไม่ตอบละท่าน ชื่ออะไรลูกเทพ เทพใส่ฐานหรือเปล่าเนี่ยข้างหลัง ทำไมขยับได้ด้วย พูดได้ไหม ร่างไร้วิญญาณท่าน น่ารักมากเลย หลักไม่ใช่เล่นนะ
ลูกแก้ไหมคะ
ไปเล่นเกมเจ้าไปอย่ามาเล่นลูกของข้า
สู้น้องไม่ได้เลยอ่ะ
เอ็ม คือว่า ถ้าอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ
แหล่ด้วยค่ะ
ก็หมายความว่า ถ้าอยากได้งานถ้าอยากได้ค่าขนมเราต้องดูแลลูกเขาให้ดีๆสิ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูได้ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
แปลด้วยค่ะ
ลูกฝรั่งงงอีกแล้ว นั่นไงแม่เสือมาแล้วเราสมควรปล่อยลูกเสือดีกว่า ไปเลยลูก ลูกวิ่งเข้าถ้ำเลยไปเร็ว ท่านเสือหรือว่าอะไรหรือ ร้อยแล้วท่าน ข้าว่าลูกเสือน่าจะกลัวแล้วแหละ นั่งกับเราเขาไม่พูดพอแม่มานะเขาอาปากทันทีเลย
Bye bye everybody.
มีพบก็ต้องมีจาก มีพรากก็ต้องมีเจอ มีเกิดก็ต้องมีดับ
แปลด้วยค่ะ
แปลก็ไปจ่ายค่าไฟสิมันดับไฟบ้านเราไม่รู้มา2 วันแล้ว ไม่รู้อีกก็บอกว่ามันดับก็มันดับ มันดับไป2 วันแล้ว ลืมกดมิเตอร์หรือไงวะมิเตอร์มันน้ำใช่ไหมเนี่ยต้องไปดูมิเตอร์น้ำก่อนจะถามเลยไปนะน้ำมาก่อนนะ น้ำขึ้นก็ต้องรีบตัก น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย น้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลา
เนตรแปลด้วยเมื่อกี้ที่พูดอะไม่เข้าใจเลย
เอ้ยแปลมาโอยแปลมาหลายรอบบางทีก็ไม่รู้นะแปลว่าอะไร
จะพูดทำไม
แต่เขาจะถามกูทำไมล่ะ
พอได้เงินแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตา อุ๊ยพูดอะไรวะ
เอาคำกูไปพูดมาเลยเดี๋ยวนี้หัดพูดคำมังเพยนะ เอาคำกูไปพูดหมดกูจะพูดอะไรวะทีนี้
พูดอะไรวะ แปลว่าอะไรวะ
อะไร เป็นเพียงละดาขาวข้าขอเป็นจันอันสกาว ได้ฟังได้รู้
เฮ้ยนายเราเล่นต่อคำพังเพยกันดีกว่า
เออได้มึงก่อนเลยโชค
น้ำมา
น้ำมาปลากินมด
น้ำลด
มดกินปลา
น่ะ น้ำขึ้น
น้ำขึ้นให้รีบตัก
ไอ้ยาน้ำลด
เอาแล้ว
เอาน้ำลดต่อผุดไง
อ๋อ
เออยังไม่เอาดิ เพื่อนกิน
หาง่าย
เพื่อนตาย
กูไปเผา <laughs> เฮ้ยโชคใครแม่งจะมานั่งบ้านเล่นคำเมืองเพยแบบเรากันบ้างวะ
พอได้คุยกับผู้ชายเนี่ย ทำเป็นโอ้เนี่ยทำเป็นละลิกละลีปลากระดีได้น้ำเนี่ย ดู แน่แน่แน่ โอ้ เข้าจังเลย ดูทำหน้าทำตา ทำหน้าทำตาโอ้
กูว่าไม่มีหรอกวัยรุ่นสมัยนี้มีใครบ้างรู้จักคำพังเพย
คิดว่าตัวเองสวยเนี่ยเปลี่ยนไปเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลยเนี่ยเปลี่ยนเนี่ยเป็นละลิกละลีเนี่ยปลากระดีได้น้ำเนี่ย
ไม่มีหรอกมั้ง
ต่อไหมอ่ะ
เอาไหมต่อเลยนี่
อ่ะ เออ
อ่า
อะไรอ่ะ
ขี่ช้าง
ขี่ช้างจับตั๊กแตน
เออเดี๋ยว ยังมีอีกยังมีอีก
เห็น เห็นช้างขี้
ขี่ตามช้าง
อ่า อะไร
เออ
ตำน้ำพริก
ละลายแม่น้ำ
ยาย
ไอ เดี๋ยว ตากูก่อน
ไอ้บัลลี่มันหายไปไหนบัลลี่
นู่นมันนั่งเล่นไลน์กับแฟนอยู่ที่สระน้ำเหรอ
อ่า ไปสะพายเพื่อนเหรอ
ไป
แน่อย่ามาเถียงอย่ามาเถียงเราเห็นกับตาเลยเนี่ยโหทำเป็นพูดน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงนะ
เฮ้ยนี่พวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
กูมาหามึงไงกูเป็นเพื่อนมึงนะ
เออไอ้นี่เพื่อนมาหาบ้างไม่ได้เหรอ
โอ้ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านนะพวกมึง
เฮ้ย มึงก็เล่นคำพังเพยเหมือนกันเหรอ
โอ้โหกูอะเจ้าพ่อคำพังเพยเลยเว้ย
ไอ้ยาจัดหน่อยไหมเนี่ยเพื่อน
เอาเชิญดิเชิญนั่งกันก่อนนั่งกันก่อนเอา
อ่ะ
ตามสบายตามสบาย ตามน้ำ ไม่เอาน้ำให้กูกินเฮ้ยเราว่าเราขับรถไปเที่ยวข้างนอกกันดีกว่า
แล้วไอ้กี้อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวกูโทรตามมันเองไม่เป็นไรเว้ย
ได้
นี่มันป่าตองใช่ไหมเอม
มีตาหามีแววไหมนี่มันกระตะกระร่น
เรือล่มในหนอง คลองจะไปไหน
มันเกี่ยวกันไหมพี่เมธ
ข้าว่าไม่เกี่ยวนะข้าตันแล้วท่านเอ้ย
เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามนะน้องเมฆ
รักดีหามจัวรักชั่วงามเฉาลิกกี้เอ้ย
โอ้ยมันเกี่ยวกันไหมเนี่ยพวกพี่ ฟื้นกันได้แล้วฟื้นกันได้แล้ว
เจ้าฟื้นยังหรือ
ยัง
ข้าว่าเจ้าตาลอยๆนะ
ลอง กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง
ข้างนอกสดใสข้างในเป็นโพรง
กินบนเรือนขี้รถหมื่นค่า
ไปหาไอ้กี้ดีกว่าไป
ไป
มองไปข้างหน้าเว้ย งดงามจริงๆ
พอแล้ว
นี่น้องปิ่นบรรยากาศดีมากเลยนะ
ใช่สิ แค่10,000เดียวเอง มีตั้งสี่ชั้น สวยก็สวย
ใช่พวกเรามาเป็นแก๊งไงพาน้องๆมาด้วยป่านนี้มันคงอยู่ในห้องกระโดดกันเป็นลิงแล้วดีแล้วที่พวกเราลงมานั่งคุยกันด้านล่างสองคน นะปิ่นนะ
ใช่สิพี่เมฆสุดหล่อ
สักทีหนึ่งนะสวยมากเลยภูเขาอ่ะ
ใช่ใช่
มองเห็นทะเลด้วยอ่ะ สวยงามมาก360องศาเลยมองภูเขา ก็เห็นแบบ เป็นลงมาแล้วก็ถ้ามองลงไปก็เป็นทะเลใช่ไหมตรงหน้าเราก็มี สระว่ายน้ำอากาศดีมากเลยนะ นู่นน้องปิ่นเห็นไหมสวยไหม
ใช่ อันนั้นก็สวยสวย
เออนี่เราจะมาแอคเสียงพระเอกทำไมวะคือเรามานี่บรรยากาศสวยงามมากใช่ไหมปิ่น
ใช่สวยมาก
ภูเขาก็สวยทะเลก็สวย
เออว่าแต่แล้วพี่จะมาเก๊กเสียงหล่อทำไมเนี่ย
เออแล้วพี่จะมาแก๊กเสียงล่อหรือไม่คือเราแบบต้องขอบคุณน้องปินมากเลยที่เตือนสติพี่ไม่ใช่พระเอกไงพี่ต้องเป็นเด็กใต้ไงเป็นเด็กสุราษฎร์ต้องผูได้ชาติไงคือช่วยก็ช่วยคือเล่ช่วยภูเขาช่วยคือเราต้องพูดภาษาใต้ใช่ไหมใจมาให้เรามาเก๊กโลกวันนี้แบบว่าเออทะเลสวยมากเลยโอ้น้ำใสคือแบบ คือมันจะออกทองแดงเข้าใจไหมคือเราต้องผูได้ชาติคือเราเป็นเด็กใต้ไงเราไม่ใช่เด็กกรุงเทพเข้าใจไหม
เข้าใจ
เออคือช่วยกาช่วยนี่ขอบคุณน้องปินอย่างไรที่เป็นคนใต้ไงใจมาพูดแบบภาษากลางนี่มันไม่ใช่อ่ะ กลางสำเนียงกลางนี่มันไม่ใช่เลยอ่ะคือ
Ma che parli te? Parli thailandese ma è un'altra lingua come che stai da...
พระราชินีพระราชินีโมซาตัวไป แล้ว
Ma che parli? Io non capisco nulla, te non parli italiano come le persone parlano.
พาราจิตโมโลจิติโมราชินีเปสกาลาจิโม
Te che parli? Te devi parlare italiano, no?
ฮาราจิตกอนบุราจิตจิบราจิโปาจิโตกามาจิจา
No, ma che parli? Te vuoi parlare giapponese? Te parli italiano, te che parli?
พาราตามุติเตโมกะ
Dimmi.
โมจาจิโตวราจิตาวรานิตาโมราจิบิกโนชานิตามกาลาจิตนะ
Questo non è italiano, te parli come le persone parlano.
พาราจิตมาราตะกนะวาจิ
Cosa? Non parlare e te vieni a stare con la nonna due e due non si può.
โนโน จาวะ พา
Fa schifo.
ปาดาจิตาวะ ตาบจิโบกนาจิตามราตะ
Ma che parli?
ตา
Parli italiano?
จิตโบก โนจิตบาราจิตโบก
Non parlare lingua e fare vedere gli altri che sai parlare, davvero te non sai parlare niente.
ตาโมจิ ตาโมกาลาจิตามราจิตามา
พี่เมธนี่เก่งเนอะพูดภาษาอิตาลีได้ด้วย
ไอเนี่ยมันมั่ว
ไปเธออะไรมั่วนี่เราอิตาลีมาแล้วบินข้ามมาแล้วบินเลยสนามบินมานะ
เกิดที่อิตาลีค่ะอยู่ที่อิตาลีมาตั้งแต่เกิดยันปัจจุบันนะคะอยู่มา5-6 ปีแล้วค่ะพี่
อันนี้ไปบินเที่ยวเลยเจ้านี่นะกลับสุราษฎร์เหมือนเดิมครับปีนี้เรียนมาแล้วเรียนมาแล้ว
บ้าหรือเปล่าคะ อาเซียอยู่ที่อิตาลีเกิดที่อิตาลีเป็นลูกครึ่งอิตาลีค่ะพ่อเป็นอิตาลีค่ะย่าเป็นอิตาลีเป็นอิตาลีทั้งบ้านเลยค่ะพี่จะมาเถียงได้ไงคะพี่ไม่ต้องเถียงค่ะพี่นั่งนิ่งๆแล้วยิ้มหวานนะคะ
ผีได้ คือผีนี่เรียนมาแล้วเสียตังค์มาตั้งหลายบาทภาษาอิตาลีนี่เราได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะสำเนียงแต่ไม่บินบินอย่างเข้าใจเลย
แล้วเมื่อกี้พูดอะไรคะต้องการโชว์อะไรแก่สังคมนะคะพี่คะ
โชว์พี่ต้องการโชว์ไงถึงพี่จะได้พูดแบบนั้น
อ๋อคือพี่จะพูดออกญี่ปุ่นแล้วอะค่ะคือพี่ต้องการอะไรจากสังคมมากไหมอะ
ครับ
ฮะ พี่อะพูดอิตาลีไม่เป็นแล้วสำเนียงอะพูดออกญี่ปุ่นนะ
ให้อายิโนโมโตะ
อืมอร่อยดี
อาเซียเนี่ยปากดีมากเลยคอยดูพรุ่งนี้พี่จะไม่พาไปเขาตะปูคอยดู
หนูไปด้วยนะ
เธอก็ไม่ต้องไปปล่อยให้เขามาด่าพี่อยู่ได้เขามายืนด่าตัวเองนั่งหันซ้ายหันขวาไม่ช่วยพี่เลย
แล้วที่นู่นน่าเที่ยวไหมอ่ะ
โอ้ยน่าเที่ยวมากคือแบบบรรยากาศนี่สวยมากคือแบบเรือนะวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ
แล้วพี่ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวพี่นี่นั่งเงียบกริบคือน้องๆนี่โวยวายด้านหลังเสื้อชูชีพพี่ไม่ใส่พี่เสียสละให้น้องๆคือพี่นี่แบบว่ายน้ำเป็นไงก็นั่งหัวเรือแบบนี้คลื่นมาตับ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 แบบเนี้ยพี่นั่งเงียบกริบน้องๆโวยวายพี่บอกอย่าดังทุกคนฝากชีวิตไว้กับพี่เมฆทุกคนต้องนั่งและเชื่อมั่นในพี่ว่าพี่สามารถดูแลทุกคนได้ นั่นแหละคือพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะแกล้งอาเซียไปผลักให้ตกน้ำเลยนี่ปากดีนะ
ขอเชิญประธานเปิดงานได้เลยค่ะ
เพราะมันเป็นเรื่องที่พวกเราต้องประชุมเชิญ
ฮะใช่เหรอประธาน
ใช่
โอเคงั้นเราประชุมกันเลยนะ พรุ่งนี้พี่กาย่ากับเพื่อนๆไปที่เขาตะปู
เที่ยวเผื่อเขาด้วยนะ
ไม่ไปกับเขาอ่ะประธานรองประธาน
ปุ๊บอยากไปไหม
อยากแต่ไม่ไป
ทำไมอ่ะ
ก็มิวไม่ไปไง
<sighs> เด็กน้อย
ประธานกับรองประธาน คู่นี้น่ารักมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่กาย่าจะดูแลทุกคนเลยโอเคไหม อาเซีย พรุ่งนี้เราไปเที่ยวเขาตะปูด้วยกันนะ
ไม่พูดไม่ฟังอ่ะ
เพื่อนฉันก็เป็นอย่างนี้แหละ อารมณ์เสียทีไร ก็ทำแต่งานอ่ะ ขยันตลอดอะเพื่อนฉันอะ
วันนี้น่าจะให้ไปซักผ้าที่บ้านเนอะ
ต้องให้ไปถูบ้านด้วย
ถ้าจะดีเนาะ
แม่นะพี่เมฆทำให้อารมณ์เสียทุกทีเลย แต่ไม่เป็นไรได้ทำงานบ้านละ happy มากอะชีวิตดีดี ว่าไงนะ เมื่อกี้บอกจะไปเกาะตาปูเหรอ
ฮะ นี่เปลี่ยน feel แล้วเหรอ
feel อะไรก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่นู่นตั้งแต่เดินมา
เออจ้าจ้า
สรุปจะไปป้าเกาะตะปูอะ
ไปไปไป
อยากไปอยู่พอดีเลยอะเริ่มดีอะ ไงอะแบบอยากไปแบบน้ำทะเลอะ แบบใจเป็นน้ำทะเลแบบมันแบบเป็นคลื่นเป็นคลื่นอะเออ
เออ
อะไรอะหน้า
ก็งงอ่ะ เปลี่ยน feel ได้เร็วมากอ่ะ
ไม่มี feel
อาเซียมันก็อย่างนี้แหละ เพื่อนกันตั้งแต่เด็กโอ๊ยมันขี้เงียแล้วก็ทำแบบนี้โอ้โห พี่เมฆคะพรุ่งนี้ไปเกาะตะปูกันนะคะ
ไม่เอาไม่อยากฟังไม่ไป ไปช่วยเก็บล้างถ้วยไปเร็วไป เออทำงานมั่งอยากกินทำอย่างเดียวเข้าใจไหม ไม่ไปแล้ว
พี่คะอ๋อ
พี่เมฆอารมณ์เสียจากไหนเนี่ย
อย่างนี้ไม่อยากไปแล้วอ่ะ
ไปเถอะ ไกย่าไปไหม
น่าสนุกนะ พรุ่งนี้จะได้เตรียมตัวถูก
ไปอยู่แล้วดิ ก็เราเป็นคนชวนพวกเธออะไปเตรียมของเลยนะ แล้วพรุ่งนี้เจอกัน ไปนะ ไป ไป บ๊ายบายนะ
ไปก่อนนะพี่เมฆไปเตรียมของก่อนนะพรุ่งนี้เจอกัน
ไม่ชวนกูสักคำไอ้ได้อย่างไม่รู้ด้วยล้างไม่รู้ยังไม่รู้กูไว้กูล้างไหม
นี่ลิซ่าพี่เมฆบอกแล้วใช่ไหมว่าให้เตรียมตัว
บอกแล้วแต่ยังไม่ได้บอกเวลาเลย
เออใช่แล้วอย่างนี้พวกเราจะเตรียมตัวยังไงอะ
นี่พวกเธอ พี่เมฆไลน์กลุ่มมาบอกแล้วนะว่าให้เตรียมตัว
เฮ้ยจริงดิ
กี่โมงอะ
เร็วๆดิใจร้อน
อ่ะมาดูนะ
เขาตะปูนี่สวยเนาะ
เออใช่เห็นคำว่าสวยมากเลยแก สวยจริงแหละ น่าไปอ่ะ ไปกันดีกว่า
เนาะ
เอองั้นพี่ขอบายพี่ไม่อยากไป
เอาทำไมอะ
เสียดายอ่ะน่าไปจะตาย
กลับบ้านกัน
เอ๊ะตกลงจะไปเขาประตูไหม
เฮ้ยตะปูต้องไม่ไปนะ
โอ้ยโชคดีเพื่อน
ตลอดเวลาทุกครั้งที่เราอยู่เคียงใกล้กัน ร่างกายมันฟ้องหัวใจให้รับรู้อาการ
จนเกิดความคิดมากมายที่คอยตั้งคำถามเหมือนจะเป็นอะไรเกินกว่าเพื่อนเธอ
ยิ่งห่างกันยิ่งคิดยิ่งเพ้อก็ยิ่งสงสัยยิ่งกระวนกระวายใจตอนที่ไม่เจอเธอ
เหมือนฉันกำลังสูญสายบอกฉันทีได้ไหมเพราะเป็นอะไร แค่ใกล้เธอก็รู้สึก
มานี่ถ่าย หนึ่งสองหันมาดิเข้ามาใกล้เรา หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เก็บจนทนไม่ไหวเพราะว่าใจโหยหาได้แต่จินตนาการฝันไปวันวันเหมือนฉันกำลังฟูมฟายบอกฉันทีได้ไหม ขอเป็นอะไร ใกล้เธอก็รู้สึกดี รู้สึกดี กันรู้สึกดีที่ได้เจอรู้สึกว่าฉันคิดถึงเธอทุกนาทีรับรู้ความอบอุ่นของเธอ
ไม่ต้องดังไม่ต้องดังนายพูดแล้วนายพูดยกเร็วยกเร็ว อย่าหัวว่ายไม่ต้องหัวว่าย โอ้ย โอ้โอ้ ดีนะพี่ไม่เสียงว่าพี่รีบไปอยู่ตรงนู้น
โอ้ยพี่นี่ พี่สงสารพี่ที่โก้ข้างหลัง
เจ็บหมดเลยนี่ต้นคอหักหมดแล้ว
เพลงอะไรนะ ธรรมชาติแบบ โอ้ย เบลล่าเตรียมตัวขึ้นไปข้างบนได้แล้ว มาโอเคโอเคเดี๋ยวขึ้นไป เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน
วางวางวาง
เอาไว้สวยเลยนะ ฉันสวยอยู่แล้วต้องห่วงโพสเลย
เอาไปจุดเดียว จุดนี้เต็มหมดแล้วไปไปไปไม่ต้องห่วงเลยเร็วรองเท้าไว้ใส่เดี๋ยวโคตรเร็วเราหมอเวลาโพสตาอะไรพวกเราต้องมาถึงนี่แล้วไม่ถ่ายรูปเขายังมาไม่ถึงเอ็กขานะเอ็กขาโอเค เช เชอะไรอะไรรู้ไหมโอเค
น่ารำคาญว่ะไม่ทำได้แบบพี่
เออแล้วแต่มึงอยากอะไร กลัวเด้อ
และนี่พวกเธอนานๆทีจะได้ขึ้นเรือนะ
และเห็นเขา มันสุดยอดเลย
ผมนี่ปลื้มเลย
เราไปเกาะอื่นกันเฮ้ยไปทำไมอะเกาะนี้ก็สวยอยู่แล้วอะจะไปไหน เออสวยตายอยู่แล้วเนี่ยแต่อยากไปเกาะใหม่อะ
ไปกันเถอะไปไปเสียไป
ไป
เอาให้กูมาไม่ทันถ่ายรูปมันไปกันแล้ว ไปกันไปกัน มาแล้วน้ำมาแล้ว
ไปเปลี่ยนแล้วกัน หันไปมาด้านหลัง ตอนมาน้ำยุบตาตา
เหมือนฉันกำลังฟูมฟายบอกฉันทีได้ไหม เพราะเป็นอะไร แค่ใกล้เธอก็รู้สึกดี รู้สึกดีที่มีกันรู้สึกดีที่ได้เจอรู้สึกว่าฉันจะทิ้งเธอ
สองหนึ่ง action
เป็นอย่างนี้ทุกปี
Action
พอได้คุยกับผู้ชายแล้วทำเป็นตาเอาเดี๋ยว
โมตาดีดาว ฮะ คือเราเป็นเด็กใต้ไงเราไม่ใช่เด็กกรุงเทพเข้าใจไหม
เข้าใจ
เออคือช่วยกาช่วยนี่ครอบครัวน้องเป็นอย่างไรแล้วนี่พี่เป็นใครนี่ไม่ใช่พระเอกพี่เป็นไรนี่ นี่พี่เป็นไรนี่ นี่เอาหนังยิ้มพี่เป็นพี่เป็นใครนี่พี่ต้องเป็นแบบไม่ใช่พระเอกใช่ไหม
ใช่
เอาเหรอพระเอกอยู่ไหนอะไร
พี่อ่ะไม่ใช่อิตาลีจะออกญี่ปุ่นละสำเนียงอะไรก็เป็นญี่ปุ่นไปอยู่เลยไป
Action
พรุ่งนี้พี่ใครนะ
Action
มุกอยากไปไหม
อยากแต่ไม่
ทำไมอ่ะ
ก็มิวไม่ไป
เฮ้ยเด็กน้อย
Action
สั่งประธานโอ้ยไม่ใช่
ส่วนผสมของความรู้สึกไม่มี
โยนทำไม
ไม่มีสมาธิมันลืมเนื้อลืมตัวเกิดอาการประหม่าหัวใจมันเต้นระรัวมันยากเกินอธิบายแต่อยากให้เธอรู้ไว้จะยิ่งรู้สึกดีถ้าได้มีเธอตลอดไป ดีที่มีกันรู้สึกดีที่ได้เจอรู้สึกว่าฉัน